อนุโมทนาสาธุเนาะ ธุรกิจหน้าที่ของพี่สาวนี้จะได้เจริญรุ่งเรืองเกาะชายพระเหลือง
มาแล้วมาแล้ว จะถึงแล้ว
เนี่ยแหละเราจะได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทำสิ่งใดแล้วจะได้สมหวังดังใจปรารถนาของพี่สาว
มีทั้งดึงทั้งดันนะ
ไอ้สลิงก็แล้ว
นะ นักมหาเศรษฐี แห่งเมืองสมุทรปราการต่อไปจาก สาธุชื่นใจนะมาหลายท่านไหมพี่สาวนี่แหละนี่แหละ
สองคนเขาแหละ
อนุโมทนาสาธุเนาะ
ตะลือด้วยบอกว่าเจ๊จะขึ้นไม่ถึง
นะ
บ้าแดงด้วย
เออเอาดวงตกอาภัพช่วงดวงไม่ดีราศีไม่ผ่อง
ไปผ้าแดงเลยเหรอ
เชิญจากพี่น้องนะทุกคนอนุโมทนาบุญนะบุญ
ผมรองล่าง
ผมรอข้างล่าง
ตรงนี้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยจ้ะ
เพราะเคยเดินไปได้ก็ไม่มีอะไร
เพราะว่าเป็นบุญอันสูงส่ง
มีแม่ธรณีมีนางไม้
ดี
บุญที่ระดับ
เออแค่นี้ก็รู้แล้ว
ซัดกับน้ำทะเลนั้นระยะ
อ่ะ เรื่องของใครเรื่องมัน
ต่อสภา
ถึงพันกว่าไมล์พี่น้อง
เออใครไปคนเดียวแล้วแล้วก็ลองล่าง
ระยะการทำบุญบนยอดเขาอันศักดิ์สิทธิ์พี่น้องและไม่ได้ทำ
ที่มาเที่ยวดีจังเลยว่ะ ห้าสิบโลนะ
นะ
ก่อน
นะ
ตลอดทั้งปีจ้ะ
แน่นๆนะ
เออไปเถอะ
นะพ่อแม่ส่วนมากพี่น้องลองคิดดูว่า
นะ นะมันยังถูกปัจจัยอยู่เนี่ย
ถึงนาต้องการทำวัดแต่ละวัดพี่น้อง
มันยังถูกปัจจัยอยู่
ก่อนที่จะปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยมีน้ำมันถอนโบสถ์
เล่นเร็ว
เขาจะสอบถามกันดี
เร็ว ถ้าถูก
มาถึงบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
เอามาช่วงคืนแล้ว
น้ำมันพุทธมนต์บ้านร้อยแปดอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เอาเมื่อวานนี้น่าจะมากันเนาะ
ฝ่าที่จะต้มฝ่าที่จะเคี่ยวฝ่าที่จะขันออกมาเป็นน้ำมันนั้น
เออมันยัง
พุทธมนต์นั้นต้องใช้เวลาหลายวัน
แบงค์คนละใบเนาะ
น้องจ๋าที่สาวไว้เถอะนะ
มาทำบุญ
ที่สาวไว้
เออ
ก่อนที่จะกลับอย่าลืมนะครับ
นะอย่า
นะ
นะโอ้ถ้าได้เทจบไปแล้ว
เทพแห่งความสำเร็จหรือไม่ว่าจะเป็นพวกพ่อหมอ
เอาไว้ให้น้องนายมันดูนายชอบดูวิดีโอ
พวกโกมารพัฒน์พี่น้องครับ
ไล่ไปเลยนั่นน่ะเขาเรียกอะไรหลวงพ่อยังไม่รู้จักโทรศัพท์
ครั้งพุทธานั้น เป็นหมอที่รักษาประจำพระวรกายส่วนนะอัยดาแค่
เกิดบุญรักษาของพ่อ
แล้วแล้วที่เออกระเป๋าเงินของคุณ
เอาเลย
เอออันนี้เสียตัวใจสาธุตัว
อธิษฐานนะอยากให้ร่ำให้รวย
ไว้ เวลานี้ รวยก็เราแม่นะมีสักบาทสักแบงค์ไหมมามา
ไม่หยิกนะไม่หยิกนะ อนุโมทนาบุญ
เออนะมีเงินมาเนาะมากันมีพ่ออู้เดี๋ยวนี้หล่อขึ้นกว่าเก่านะนี่ จำไม่ค่อยได้เลยพ่อเดี๋ยวนี้เนาะเอออยู่ดีกินดีแล้วอุดมหล่อกันทุกคน เออนะเอาเอาช่วงนี้โอ้ยพ่อก็มาเนาะเมื่อวานนี้ไม่มาก็ถูกหวยก็ตูมตูมตูมเลยโอ้เอามาขอสักแบงค์สักใบเถอะนะติดพระป่ากัน นะโอ้เสียดายจังเลยไม่มากันเนาะเออนี่เสียดายมากๆสักแบงค์สักบาทเถอะติดแบงค์ต่อบุญ นะหลวงพ่อก็ได้นั่งแต่มองดูตาปิบๆแล้วเนี่ยใจท่านเสียใจดีเนาะเศรษฐีนี่ใจบุญว่ายังไงมาเข้ามาจ้ะนะเอามาหลวงพ่อแจกวัตถุมงคลกันนี่มามามาแบมือแล้วมือแบกันมามาหมดแล้วหมดเลยนะซื้อไม่ขายขอไม่ให้ เออเอามีสักบาทไหมเอาใส่ในนี่ใส่ในองค์นี่ให้มันก็ติดพระป่านี่เนาะเออนี่
อืมเอาเลยเลย
เรานี่ดูท่าทางแล้วเป็นคู่กันสมหมายนะนี่สุดสหายสมคิดเลยเนี่ยมีพบกับพระนิพพานอย่างน้อยอายุจะต่ำกว่าร้อยนะแม่นะ เอออยู่ไปเถอะแม่เอ้ ยให้ลูกให้หลานขอศรัทธาเสียสักบาทสักใบมีบ้างไหมเสียเหรียญบาทเก่าๆที่ไม่ใช้นะมีบ้างไหมเออมามาตามกันนะเออนี่มันนี่ตามมาติดๆเลยนี่เอาหลวงพ่อจะมอบวัตถุมงคลให้จริงๆเลย <laughs> เออเอาติดให้สวยๆท่านอาเสียนะจะได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอุ้ยนั่นอาเสียเอาเอาองค์นี้ไปดีกว่านะอาเสียเอาติดตรงนั้นซะนะเอาติดไว้ข้างบนซะนะเออเขาจะได้รู้ว่าท่านอาเซียได้มาสละทรัพย์เพื่อรับเอาบุญเป็นเจ้าภาพซื้อข้าวสารนะตามกันมาติดๆได้จากพ่อจ๋าแม่จ๋านะมารับวัตถุมงคลนี่นะเออเดี๋ยวท่านหลวงพ่อมอบให้กันแล้วกัน นะหลวงพ่อไม่ได้คิดอะไรหรอกนะอยากจะให้เอาไปปกปักรักษา นะเวลาเราจะเดินไปเหนือล่องใต้เราจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะเคราะห์โศกโรคภัยก็ขอให้หายนะเออถือว่าเราเกิดใหม่กันแล้ววันนี้ให้ดีให้เด่นให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยไม่เจ็บไม่ป่วยหายเจ็บหายป่วยถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราทำบุญกับท่านหลวงพ่อเอาไว้เนี่ยเราจะไม่เกิดอยู่ในตระกูลต่ำนะเออเราจะเป็นนู่น
เดินต่อ
โอ้เป็นท้าวพญากันนู่นน่ะเออถ้าเราเกิดอยู่ในเทวโลกเนี่ยเราจะได้ไปเกิดเป็นเหมือนกันนู่นน่ะท้าวสกาเทวราชนู่นโอ้ยนะ เออเอาเอาเอามามาโชคดีแล้วเนาะเออนี่นี่นี่ เออวันนี้อายุยืนกันทุกคนผิวพรรณมรณะผ่องใสหน้าตาใส กันทุกคนเลยนะนี่นะ
เข้าไปใกล้ๆเลยเข้าไปใกล้ๆน้ำมนต์
เออนี่นี่นี่โชคดีแล้วนะอุปัตถวะโรคภัยอันตรายทั้งหลายก็ขอให้เออเอาเอานะธูปสิบหกดอกบอกสักการะ ปรารถนาสิ่งใดเราบอกกล่าวเล่าสิบกันแล้วกัน นะบุญจะถูกจะแพงก็อยู่ที่แรงศรัทธาของโยมพ่อโยมแม่นี่แหละ เออเอาพระอาจารย์เดี๋ยวไปฉันข้าวเอาไว้ก่อนนะหรือว่าฉันมื้อเดียว <laughs> ฉันสองมื้อไปเถอะนะอายุเราปูนนี้แล้วเราอย่าไปหักโหมมากเลยพระอาจารย์ แล้วก็พยายามนะทำอะไรระมัดระวังไปอยู่ในถ้ำคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวลื่นพลาดตกลงไปอีกนะ <laughs> พยายามนะเออจะทำ <laughs> เราไม่ต้องกระโดดกระเดกมันไม่แน่ไม่นอนหรอกนะพลาดไปนี่แหละเจ็บ ต้องรักษาตัวลำบากอีกแหละ
เนาะอยากได้ช้างเอาช้างมารอดต่อช้างรางไทยสีไก่ต่อไก่ช้างต่อช้างตัวอย่างมีนะบุญต่อบุญนะรวยแน่นอนนะเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาคนนี้ฉลาดทำบุญต่อสูงสูงรวยเท่าหัวเท่าเกล้าไปเลยนะสาธุเจ้าค่ะนะให้เงินไหลมากองให้เงินท ไหลมาเต็มบ้านให้เงินล้านไหลมาเข้าบัญชีนะให้โชคดีมั่งมีสีสุขหมดทุกข์หมดโศกไร้โรคหมดภัยสัพพทุกข์ใดๆก็สูญไปหมดไปวิวันเชเยสัพพธนังสัพพสตังไหลมาเต็มกระเป๋าอายุวันนโวสุโขพรังกระเป๋าสตังเต็มไปด้วยแบงก์กันใบโตๆ
หินทราย พักอีกแล้ว
อายุวันนังสุขังพโลกระเป๋าไปโตๆให้เต็มไปด้วยสตังกันทุกคนทุกคนนะสาธุสาธุนาพุทธพุทเทพุทโธพุทธังพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดบารมีเปิดดวงเศรษฐีเปิดบารมีเปิดขุมทรัพย์รับไปยี่สิบล้านสาธุสาธุอนุโมทนานะ
ห้าเมตรพักอีกแล้ว เนี่ยเอาหินทรายให้เขา หินทรายตรงไหนครับ
พุทโธโภคาให้ลาภมาเงินมีธัมโมโภคาลาภมาเงินมีสังโฆโภคาลาภมาเงินมีโอ้ พระปุรุษีเปิดสายญาณบารมีใหญ่ใจดีมีศรัทธาจะมาเป็นเจ้าภาพปูนซีเมนต์สร้างห้องน้ำสร้างห้องสุขาอนุโมทนาเจ้าค่ะอธิษฐานนะสาธุ รายชื่อของท่านจะไปอยู่ท่ามกลางนะ พิธีบวงสรวงใหญ่